รถที่หลายๆคนชอบ ขับไปไหนใครก็มองโซนิคหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
Tutup pintu, tutup jendela, karena ni lagu boleh bikin kaprok talinga. Sampai senggol mata cabut.
สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ช่อง Ping Lakha Chanel เช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาดูเครื่องบล็อกใหม่กันบ้างนะครับ คันนี้ก็เป็น Sonic หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ เป็นเครื่อง ซี บี อาร์ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ เป็นเครื่องบล็อกใหม่นะครับ คันนี้ก็สเต็ปเครื่องเดิมๆเลยนะครับ สเตอร์ที่ใช้ก็เป็นเบอร์ สิบสี่ สี่สิบ นะ ตอนนี้ที่ใส่อยู่ ก็เอาไปลองขับขี่มาแล้วก็รู้สึกว่ารอบมันตัดนะครับ ต้องไปไล่ใหม่ก็มาดูรายละเอียดนะครับ คันนี้นะครับ ตั้งแต่ด้านท้ายเลยนะครับ มีเสียงรบกวนบ้างก็ต้องขออภัยนะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดกาวนะ จุดกาวที่มาจากแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่กาวก็มาลงที่โครงหนึ่งตัว แล้วก็มีกาวชุดเมน กาวชุดเมนตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ กล่องฟิว กล่องฟิวอยู่ในในนี้นะครับ มีกล่องฟิวอยู่ในนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปลั๊กไฟท้ายนะครับ ก็เลื่อยมา ตัวนี้จะเป็นรีเลย์ไฟเลี้ยว แล้วก็สาย K-line นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น stop เบรกเท้านะครับ ลูกค้าเขาใส่เป็นกระทุ้งแบบนี้ ไม่มีตัว stopper ที่ดึงนะ แต่ว่าชุดไฟเราก็ได้ไวเอาไว้แล้ว อืม ก็จะประมาณนี้เลยนะ แล้วก็อ่าปั๊มติ๊กของเราก็จะแปลงเป็นปั๊มติ๊กใต้ถังอย่างนี้นะครับ นี่ ใครอยากแปลงปั๊มติ๊กก็ส่งถังมาทำได้ หรืออยากจะไล่สายไฟก็ส่งมาได้นะครับ แล้วก็คันนี้ใส่เป็นหม้อกรองเดิมด้วยหม้อกรองเดิมโซนิกใส่ไว้หมดเลยนะครับ อ่าท่อยางอันนี้ก็ใส่นะครับ แต่มันก็จะหลวมเห็นไหมเนี่ย มันหลวมมันมันมันเพราะปากตัวนี้มันเล็กครับ ตัวนี้มันใหญ่นะ โอเคก็จะประมาณนี้ คอรีดคอรีดเราก็แปลงแบบนี้เลยนี่ เห็นไหมนี่คอรีดเราก็แปลงนี้ จับบิดองศาใหม่นะครับ จับบิดองศาใหม่ ก็คันเร่งดู อ่านะ ถ้าเป็นเครื่องเครื่องปีสิบเก้าคอรีดที่มีคอยางตรงเนี้ย ที่มีคอยางตรงเนี้ยเวลามาแปลงใส่ในโซนิกถ้าเป็นอ่าโซนิกตัวเก่า ตัวนี้มันจะติดนะ ติดกับชุดสีนะ ตรงคอนโซล แต่ถ้าเป็นตัวใหม่ก็คือใส่ได้เลยไม่ติดนะครับ แต่ถ้าเป็นปีสิบแปดก็คือแปลงแล้วใส่ได้ทั้งตัวใหม่ตัวเก่าเลยนะ อืม แผ่นชาร์จนะ กล่องไฟนะ อยู่นี้นะ อืม นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคอยไฟนะครับ นี่เห็นไหมคอยไฟ ตัวนี้คอยไฟนะ อ่า เซ็นเซอร์อยู่นี่ในเครื่องเห็นไหม เซ็นเซอร์กลางเครื่อง เซ็นเซอร์ไอเสียนะครับ อืมนะตัวนี้ตัววัดอุณหภูมิ ตัวนี้ตัวไอเสียนะพัดลมพัดลมใส่ครบเลยนะครับ หม้อน้ำตัวนี้ก็จะเป็นหม้อน้ำของ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะ เป็นของตรงรุ่นกับเครื่องมันนะครับ นี่เครื่องก็จะประมาณนี้นะ สายตรงสายได้เหมือนจะต่อประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มาทางด้านชุดหน้านะ อ่า สวิตช์สวิตช์ข้างซ้ายเนี่ยน่าจะเป็นของ ซี บี ซี บี ตรงรุ่นมัน ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะ แต่ข้างขวานี่ไม่ไม่มั่นใจนะว่าเป็นรุ่นไหนน่าจะ Forza หรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าซื้อแล้วก็ให้ผมไล่ให้นะ ก็มาดูระบบส่องสว่างนะ อ่า เปิดกุญแจนะ เรือนไมล์หน้าตาแบบนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มนี้ off run นะ ดับเครื่อง สมมติว่าตอนนี้ไม่ได้ดับเครื่อง ดับเครื่องก็กดขึ้นนะรถสตาร์ทอยู่ก็กดตัวนี้จะดับเครื่อง อันนี้ก็ on นะ ปุ่มนี้ปุ่มพามากนะครับ นะ อ่าไง ไฟเลี้ยวซิ่งด้วยนะครับ ดูกระพริบ อ่า ข้างหน้าและหลังนะครับ อ่า อันนี้ก็ อันนี้สตาร์ทนะ อันนี้ฝั่งนี้ไฟเลี้ยวเหมือนกันนะ ใช้ได้ทั้งสองนะ อันนี้แต่นะ ไฟ ไฟสูงไฟต่ำนะ อ่า อันนี้พาร์ทไฟนะ ใช้ได้หมดนะครับ กำเบรกไฟท้ายติดนะ อ่า ก็โดยรวมก็จะประมาณนี้เลย สเปคเครื่องเดิมๆ รถก็สภาพเดิมๆเลย ทรงตลอนะ อ่า มาถึงฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีดีเลย์สตาร์ทนะ ดีเลย์ตัว ซี บี จะไม่เหมือน ซี บี อาร์ บล็อกเก่านะ นี่จะเป็นดีเลย์กลมๆนะหม้อพักน้ำใส่ครบเลยนะ สเต็ปเดิมรถเดิมตลอเลย คันนี้ ก็คันนี้ถ้าเกิดใครอยากทำก็ดูเอาไปเป็นแนวทางได้ว่าแปลงอะไรยังไงสายไฟไว้ตรงไหน ก็ประมาณนี้เลย หรือใครถ้าสนใจอยากจะไล่สายไฟหรือแปลงถังน้ำมัน หรือแปลงคอรีดแบบคันนี้คันเนี้ยแปลงคอรีดเงี้ยเห็นไหมอ่า แปลงคอรีดหรือแปลงถังน้ำมัน อ่า ถังน้ำมันฝั่งนี้มองไม่เห็น ต้องอยู่ฝั่งนี้ อ่า ถังน้ำมันยัดใส่ปั๊มติ๊กเนี่ย งานของเราก็จะประมาณนี้นี่ยัดใส่ปั๊มนะครับ อ่า ก็ส่งมาทำได้นะ ก็จะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ดูหน่อยนะ โอ้ ติดนิ่งๆเลย นี่ เป็นไง อ่า นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ มาเดี๋ยวลอง เดี๋ยวบิดคันเร่งให้ดูหน่อย อ่า เหมาะ เหมาะกับเป็นรถใช้งานมากครับ ยังไง โอเค ก็ ดับรถก่อน อ่า ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้หรือ อ่าเขาเรียกว่าอะไร มีข้อมูลสงสัยอะไรพิมพ์ไว้ใน โพสต์นี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวทางเราติดต่อกลับนะ หรือ เขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> จะขายงานอะ <laughs> นะ โอเค เอางี้ก็คือถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกัน แล้วก็ ฝากติดตามเพจ Ping Lakha Chanel ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวประกอบชุดสีก่อนนะ เพราะเดี๋ยวลูกค้าจะมาเอารถแล้ว โอเค วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ